อยากให้พี่น้องเบิ่งชัดๆครับผม นี่ น้องงัว สวัสดีครับพี่น้องสู่ขู่สุพลครับผมจ่าบอลคนกสินมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องอ่ะสำหรับจ่าบอลบ่ต้องยิหยังหลายครับผมยัดคำใหญ่ๆกับพ่อพี่น้องมื้อนี้ได้เป็นต้มน่องงัวครับผมแซ่บๆงัวเพิ่นออกลูกใหม่ครับผมพี่น้อง อ่ะได้ปลาน้ำซีมาอีกเพิ่นเฮ็ดเป็นวงกลมเลยพี่น้องโอ้ย ได้มาสองอันมานี่ ผักกับพ่อก็มีผักบักสไลด์นะครับบักเตียงหลักๆผมมักบักเตียงเนาะพี่น้องเนาะบักเขือม่วงเฮากระเทียม อันนี้เป็นแจ่วแมงดาครับผมอ่าไม่เท่าเพิ่นตำมาให้ มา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 ครับพี่น้องแซ่บๆน้ำกันเด้อครับยามมื้อแลงมื้อนี้นอกสถานที่ครับผมทงหน้าผมเอง มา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 พี่น้องแซ่บๆน้ำกันครับผม โอ้ต้มน่องงัวเห็นแล้วน้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย อืม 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 มึงนะพี่น้องมึงนะอืม อืม ของอีสานพี่น้องหายาก ปีละเทื่อก็บ่ได้กินถึงว่าบ่ออกลูก อืมเจียวคนกระไรตรงเนี้ย หัว เพิ่นแกงใส่สมุนไพรต้ม <laughs> ใส่สมุนไพรผมได้พี่น้องเลยมันธรรมดาเลย โอ้ย จะไม่เข้ากันครับ อืม อืม เที่ยวสดแต่นำพี่น้องมาดิ มืดคักๆหมอนึงนี่ เสียงรถเสียงเรือมันอาจสิดังจักหน่อยเด้อพี่น้องที่อยู่ติดถนนนะครับ อืม ทำเลทอง ทั้งหน้าติดถนนครับผมทั้งหลังติดภูเขาเฮ้ยผู้ใดไกลไปไกลมากครับว่าแวะได้ครับผมอืม บ้านจ่าบอลคนกสินครับผมอืม พี่น้องโอ้ยน้องงัวเพิ่นก็ซ่อนหลายพี่น้องครับ อืม โอ้ย คักคักคัก อืม ขออนุญาตพี่น้อง อยากให้พี่น้องเบิ่งชัดๆครับผมนี่ น้องงัว หืม โอ้ น้ำมันสิเบิดก่อนพี่น้อง ยอดมันใส่ <laughs> ใบพิเศษนี่แหละ นี่พี่น้องไม่ได้เติมน้ำรอบที่สองอ่ะเด้บัดที่นี่ เอ้ยใส่ สมุนไพรวิเศษมากเว้ย อืม มันก็สิได้สดแต่น้ำเท่านั้นแล้วพี่น้องมื้อนี้โอ้ จักสิว่าจังไดเนาะ นี่โอ้ย พี่น้องเอ้ย อืม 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 ได้สมุนไพรวิเศษมาใส่ เชี่ยวสดตะนำ อืม มันเว้าเหรียญได้เดี๋ยวนี้พูนะ <laughs> กลางมัน <laughs> โอ้ย เอาเอา อืม มันเป็นหยังแห้งแซ่บเพิ่นว่า อืม โอ้บาดนี่ อืม อืม พุ่นน่ะ อืม อืม โอ้ยบ่แม่นว่าเด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ย น้ำเบิดควานตอนบัดนี้พี่น้อง อืม เขาไปเฮือนแม่เฒ่ามื้อนี้ ไปพ่อแม่ลามพอดีพี่น้อง งัวเพิ่นออกลูกว่าซั่นว่าเพิ่นว่า อืม เอื้อนไปเอา พวกก็เลยย่างไปหาเพิ่นได้แนวแซ่บมาพอดีพี่น้องอืม โอ้ย อืม โอ้พี่น้องเบิ่งโลดแซ่บบ่แซ่บก็ได้ น้ำข่อยเบิดละ อืม อืม เหลือแต่ปลาพี่น้อง คักหลาย แซ่บบ่แซ่บมาเบิ่งเอารถ <laughs> กินสดแต่น้ำทั้งน้ำทั้งตอนเบิดแอดเลียดพี่น้องเอา อ่ะมื้อนี้ผมก็เสียไว้สำนีซะก่อนเด้อครับพี่น้อง แนวกินมื้อนี้แซ่บแข้งแซ่บแห้งอีหลีอืม แซ่บน้ำมันเนาะ <laughs> ว่านเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบขึ้นพี่น้องเอ้ย เอาจังใดก็คลิปนี้ก็เสียไว้สำนีซะก่อนครับพี่น้องคลิปหน้าผมสิพาพี่น้องไปกินไปอยู่ไสไปมองใดผมก็สิมาทายสู่พี่น้องเบิ่งเนาะอืมออกนอกสถานที่เนี่ยอยู่โรงเรียนมอง อ่าเพิ่นเพิ่นเนี่ย ปฏิท้ายไปเรื่อยๆจังใดผิดพลาดมองใดผมก็สิแก้ไขปรับปรุงไปเรื่อยๆเด้อครับพี่น้องเนาะฝากพี่น้องกดติดตามให้ในเด้อครับผม อ่าช่อง จ่าบอลคนกสินครับผม หลักๆกับแฟนเพจครับผมจ่าบอลคนกสินเด้อครับเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ ขออวยพรนะครับส่งท้ายให้พี่น้องนะครับ ลำลำรวยๆเด้อครับพี่น้องผู้ใดเขามาเบิ่งคลิปจ่าบอลคนกสินเนาะลำลำรวยๆเงินทองไหลมาเทมาเด้ออย่าให้ขาดสายครับพี่น้องเนาะ ด้วยเป็นร้อยล้านพันล้านขึ้นไปเด้อพี่น้องเอ้ยขอบพระคุณหลายๆที่พี่น้องติดตามรับชมครับผม